สวยสง่า เมพิชญ์นาฏควงแขนแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กเข้าพิธีวิวาห์แบบไทยจีนสุดชื่นมื่น ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการร่วมยินดีกันอย่างคับคั่ง เรียกได้ว่าวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมเป็นฤกษ์งามยามดี ที่ทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับนางร้ายหน้าสวยเมพิชญ์นาฏ กับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์โดยช่วงแรกเป็นพิธีงานมั่นแบบไทย จากนั้นในช่วงสายเป็นพิธีแต่งงานแบบจีน ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการที่ร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานรัก รวมไปถึงพี่เอสุภชัยและอ้ำพัชราภาที่มาช่วยกันกั้นประตูเงินประตูทองประตูสุดท้ายอีกด้วย เมพิชญ์นาฏควงแขนไฮโซบิ๊กเข้าประตูวิวาห์ซึ่งพิธีแบบไทยเธอมาในชุดเจ้าสาวกระโปรงยาวสีขาวนวล มีดีเทลปักเลื่อมเพชรระยิบระยับ เรียบหรูดูแพงสุดๆ พร้อมสินสอดกองโตที่วางไว้ด้านหลัง ส่วนพิธีแบบจีนบอกเลยว่าอลังการไม่แพ้กัน เพราะเธอได้นั่งมาบนเกี้ยวพร้อมเปิดตัวด้วยชุดแต่งงานแบบจีนสีแดง ทำเอาเพื่อนๆ ถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียวซึ่งบรรยากาศรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ดูร่มรื่นสดชื่น และโรแมนติกสุดๆ ทางทีมข่าว Bright Today ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ